สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ เรากำลังเตรียมขึ้นสินค้ากันค่ะ เตรียมจะส่งสินค้ากันคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด Di นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินาแล้วก็หางตัดหญ้าใหม่จาก แอล ซี เอส ค่ะ ปลายทางนะคะ ตัวนี้ที่หนองขามศรีราชาชลบุรีค่ะ คุณลูกค้านะคะ โอนจองสินค้าเอาไว้คันนี้โอนจองจบออนไลน์ด้วย ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณอากิจจาและครอบครัวมากๆนะคะ โอนจองสินค้าเอาไว้ค่ะสำหรับคันนี้นะ ท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ